สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ เรามาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันในคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วนะคะ เราหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนใช่ไหมคะคุณครูสอนไปแล้ว 3 วิธีของการหารใช่ไหมคะ 1 หารสั้น 2 หารยาว และก็ 3 ครั้งที่แล้วเองนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่อง การหาค่าประมาณใกล้เคียงของผลหารนะคะเรารู้จักวิธีการหารมาแล้วนะคะ วันนี้เรามาหาค่าประมาณใกล้เคียงของผลหารนะคะ มีหลักการว่าถ้าต้องการหาผลหารเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ ให้หารทศนิยมไปจนถึงตำแหน่งที่2นะคะ และถ้าต้องการหาผลหารเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ให้หารไปจนถึงทศนิยมตำแหน่งที่3นะคะ อันนี้คือหลักการหาค่าประมาณนะคะตัวอย่างนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูตัวอย่างกัน 1.72 นะคะ 1.72 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ค่าประมาณทศนิยม1ตำแหน่งของ 1.72 นะคะ เราต้องพิจารณาที่ทศนิยมตำแหน่งที่2นะคะ ซึ่งทศนิยมตำแหน่งที่2ของ 1.72 คือเลขอะไรคะ เลข2ใช่ไหมคะ เลข2เป็นทศนิยมตำแหน่งที่2ของ 1.72 ซึ่ง2มีค่ายังไม่ถึง5ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเคยเรียนผ่านมาแล้ว ถ้ายังไม่ถึงครึ่งให้ปัดลงนะคะ แต่ถ้า5ขึ้นไปให้ปัดขึ้นบวกเพิ่มไป1แต่ถ้าต่ำกว่า5ตั้งแต่4ลงมาให้ตัดทิ้งไปเลยเหลือ0นะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงของทศนิยม1ตำแหน่งของ 1.72 คือ 1.7 นะคะ ต่อไป 1.725 เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง 1.725 เป็นทศนิยม3ตำแหน่ง ค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งของ 1.725 คือเท่าไหร่ ต้องพิจารณาที่ ทศนิยมตำแหน่งที่3นะคะ ซึ่งทศนิยมตำแหน่งที่3ของ 1.725 คือเลขอะไรคะ เลข5นะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่3ก็คืออยู่หลังจุดทศนิยมมา3จำนวน ซึ่งตรงกับเลข5เพราะฉะนั้น5นะคะ อยู่กึ่งกลางระหว่าง1ถึง10นะคะ เขาบอกว่า อยู่กึ่งกลางระหว่าง1กับ1ถึง10เขาจึงบอกว่าถ้าอยู่ระหว่างกลางนะคะ ให้เป็นยังไง มีข้อตกลงก็คือให้ปัดขึ้นบวก1นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาไปบวกเพิ่มให้กับทศนิยมตำแหน่งที่2 1จำนวนก็คือจาก2ก็จะเป็น3เห็นไหมคะ จาก 1.725 ค่าประมาณของทศนิยม2ตำแหน่งก็คือ 1.73 นะคะ ทบทวนนะคะ นักเรียนกลับไปดูค่าประมาณที่คุณครูเคยสอนไปในครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งก่อนนู่นนะคะ ถ้าใครยัง จำไม่ได้นะคะ หรือลืมอาจจะลืมนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูทบทวนได้นะคะ ต่อไปเขาบอกว่า ค่าประมาณจำนวนเต็ม 1.725 ค่าประมาณจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคือเราจะไม่เขียนในรูปทศนิยม เราจะค่าประมาณให้เป็นจำนวนเต็มนะคะ ทีนี้ ต้องพิจารณาที่ทศนิยมตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ ตำแหน่งที่1นะคะ ซึ่งตำแหน่งที่1ของ 1.725 คือเลข7นะคะ อยู่หลังทศนิยมไป1ตัวก็คือเลข7นะคะ ซึ่ง7เป็นยังไง มากกว่าครึ่งแล้ว มากกว่า5แล้ว เพราะฉะนั้นต้องบวกเพิ่มให้1ไป1จำนวน1ก็จะกลายเป็น2นะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มก็คือไม่ต้องใส่จุดทศนิยมเขียนให้เป็นจำนวนเต็มเลยนะคะ นักเรียนจำไม่ได้กลับไปดูทบทวนคลิปเก่าที่ครูเคยสอนนะคะ เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกัน แสดงผลหารแล้วหาค่าประมาณของผลหารเป็นจำนวนเต็ม เป็นทศนิยม1ตำแหน่งและเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง แสดงว่าคำตอบในข้อนี้มีกี่คำตอบคะ เขาต้องการ คำตอบ3คำตอบก็คือ 1 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 2 ค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง และ3ค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ในข้อนี้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง 16.22 หาร 3 นะคะ 16.22 เป็นทศนิยมหาร 3 นะคะ เราหารยาวเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะคะ ตั้งหารแบบหารยาวเลยนะคะ 16.22 ตั้งหารด้วย 3 นะคะ 3 เท่าไหร่ได้ 16 ไม่มีนะคะ ใกล้เคียงก็คือ 3 5 เป็น 15 3 5 เป็น 15 16 ลบ 15 เหลือ 1 นะคะ ก่อนที่จะดึง 2 ลงมานะคะ มีจุดทศนิยมอยู่นะคะ ใส่จุดทศนิยมตรงคำตอบด้วยให้ตรงนะคะ และก็ดึง 2 ลงมาเป็น 12 นะคะ 3 เท่าไหร่ได้ 12 นะคะ 3 4 12 ลบกันเหลือ 0 ใช่ไหมคะ เหลือ 2 อีก 1 ตัวดึงลงมานะคะ เป็น 2 แต่ 3 หาร 2 ไม่ได้ ใส่ 0 ไว้ตรงคำตอบ และก็เติม 0 หลัง 2 ไป 1 ตัวนะคะ เป็น 20 3 เท่าไหร่ได้ 20 ไม่มีใกล้เคียง 3 6 18 10 20 ลบ 18 ลบกันเหลือ 2 นะคะ ทีนี้หารต่อไหม เขาต้องการกี่คำตอบคะ เขาต้องการคำตอบแค่ค่าประมาณทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราหารไปจนถึงทศนิยม 3 ตำแหน่งแล้วคำตอบของเราหารไปจนถึงทศนิยม 3 ตำแหน่งแล้ว เราไม่ต้องหารต่อนะคะ แล้วก็ใส่จุดไว้ หมายถึงว่ายังไม่สิ้นสุดการหาร แต่ฉันจะหยุดหารและเพราะว่าฉันได้คำตอบแล้วในข้อนี้นะคะ คำตอบในข้อนี้คืออะไรไปดูคำตอบที่ 1 ค่าประมาณจำนวนเต็ม ค่าประมาณจำนวนเต็มของคำตอบข้อนี้คือ 5.406 ใช่ไหมคะ เราหารมาได้แล้วนี้คือคำตอบ 5.406 แต่เขาต้องการค่าประมาณจำนวนเต็ม 5.406 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ค่าประมาณของจำนวนเต็มต้องพิจารณาที่ทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ซึ่งตรงกับเลข 4 เลข 4 ต่ำกว่า 5 นะคะ ยังไม่ถึงครึ่ง เพราะฉะนั้นทำอย่างไร ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยให้เหลือ 0 เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มของทศนิยมจำนวนนี้ก็คือ 5 ใช่ไหมคะ ต่อไปคำตอบที่ 2 ค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่ง ค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะของ 5.406 ของคำตอบนะคะ คือเลขอะไรคะ ต้องพิจารณาเลขอะไร ถ้าเราต้องการตอบเป็นทศค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งต้องพิจารณาที่ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ซึ่งเป็นเลข 0 ใช่ไหมคะ เป็นยังไงได้เลย ตัดทิ้งได้เลยค่ะ ต่ำกว่า 5 ตัดทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นค่าประมาณของทศนิยม 1 ตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ 5.4 นะคะ ต่อไปคำตอบที่ 3ค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งต้องพิจารณาที่ตำแหน่งที่3ซึ่งตรงกับเลข6นะคะทศนิยมตำแหน่งที่3ของคำตอบนี้คือเลข6เพราะฉะนั้น6เป็นอย่างไรมากกว่า5เกินครึ่งแล้วบวกเพิ่มให้0ไป1จำนวนนะคะเพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ 5.41 นะคะครบแล้ว3คำตอบนะคะในข้อนี้ ตอบเลยค่ะ คำตอบในข้อนี้ค่าประมาณจำนวนเต็มคือ5ค่าประมาณทศนิยม1ตำแหน่งคือ 5.4 และค่าประมาณทศนิยม2ตำแหน่งคือ 5.41 นะคะ เข้าใจไหมคะ เราได้คำตอบแล้วในข้อนี้สามารถตอบตอบ3จำนวนได้เลยนะคะทีนี้ ก่อนที่เราจะ ไปทำ สักครู่นะคะ ลบยังไม่หมดก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะครูขอยกตัวอย่างสักหนึ่งข้อนะคะในหน้า108ในหน้า108นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนครูยกมาหนึ่งข้อในข้อที่1นะคะข้อที่1เขาบอกว่า 6.325 หาร 4 6.325 หาร 4 นะคะทำอย่างไร วิธีทำตั้งหารเหมือนเดิมค่ะตั้งหารหารยาวเหมือนเดิมก็คือเอา 6.325 ตั้งหารด้วย4นะคะ4หาร6 4เท่าไหร่ได้6ไม่มีใกล้เคียงก็จะเป็น4 1เป็น4 6ลบ4เหลือ2ใช่ไหมคะ ทำอย่างไรต่อมีจุดทศนิยมใส่จุดทศนิยมไว้ตรงคำตอบด้วยแล้วค่อยดึง3ลงมาเป็น23นะคะ4เท่าไหร่ได้23ไม่มีใกล้เคียง4 5 20 23ลบ20เหลือ3นะคะ ต่อไปเลขอะไรต่อเลข2ดึงเลข2ลงมาเป็น32นะคะ32 4เท่าไหร่ได้32คะ4 8ใส่8ตรงคำตอบแล้วก็32เขียนไว้ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ0นะคะยังไม่สิ้นสุดการหารเพราะเราต้องหารให้ไปจนถึงทศนิยมตำแหน่งที่3นะคะเราก็ไปต่อที่เลข5ดึงเลข5ลงมาค่ะ 4เท่าไหร่ได้5ไม่มีใกล้เคียงก็4 1เป็น4ลบกันเหลือ1นะคะยังไม่สิ้นสุดการหารนะคะแต่เราต้องการแค่3คำตอบเราไม่ต้องหารต่อนะคะเราใส่จุด3จุดนี้ไว้เรียงลงมานะคะหมายความว่ายังไม่สิ้นสุดการหารแต่ฉันจะหยุดแล้วเพราะว่าฉันได้คำตอบครบ3คำตอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะค่าประมาณจำนวนเต็มของ 1.581 คำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ 1.581 ค่าประมาณจำนวนเต็มก็คือพิจารณาที่ทศนิยมตำแหน่งที่1ซึ่งตรงกับเลข5นะคะ5มันอยู่ระหว่างกลางพอดี ปัดขึ้น1จำนวนให้กับ1ก็จะได้เท่ากับ2นะคะประมาณ2นะคะ คำตอบที่2นะคะค่าประมาณทศนิยม1ตำแหน่งนะคะให้พิจารณาที่ตำแหน่งที่2คือเลข8เลข8มากกว่าครึ่งเลยนะคะมากกว่า5มานะคะปัดขึ้นนะคะปัดขึ้น1จำนวนมาเพิ่มให้กับ5ให้กับตำแหน่งที่1นะคะจาก 1.5 ก็จะเป็น 1.6 จาก5ก็จะเป็น6นะคะตอบแค่1ตำแหน่ง ต่อไปคำตอบที่3ค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ให้พิจารณาที่ตำแหน่งที่3ซึ่งเป็นเลข1นะคะ คำตอบของทศนิยมตำแหน่งที่3ของ 1.58 คือเลข1ซึ่งน้อยกว่าครึ่งนะคะยังไม่ถึง5นะคะ ต่ำกว่า5ให้ปัดทิ้งนะคะปัดทิ้งเป็น0เลยเพราะฉะนั้นทศนิยม2ตำแหน่งค่าประมาณเท่ากับ 1.58 นะคะครบแล้ว3คำตอบ2 1.6 และ 1.58 ตอบค่ะ ตอบได้เลยข้อนี้นะคะ คุณครูจะ ไปทีละเรื่องนะคะไปทีละเรื่องจะไม่ไปรวดเร็วนะคะคุณครูค่อยๆไปทีละเรื่องนักเรียนค่อยๆดูตามนะคะ คลิปไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูนะคะดูหลายๆรอบค่ะดูหลายๆรอบนะคะถ้าเกิดว่าหมดอายุหรือว่ายังไม่เข้าใจนะคะนักเรียนทักส่วนตัวมานะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ใหม่นะคะถ้าหมดอายุหรือเปิดดูไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งย้อนกลับไปให้ใหม่ในคลิปเก่าๆนะคะ สำหรับวันนี้แบบฝึกหัดของเรานะคะจะอยู่ในหน้าที่108นะคะซึ่งข้อที่1ครูทำให้ไปแล้วนะคะ หน้า108ข้อที่1คุณครูทำให้ไปแล้วนักเรียนทำเองเหลือ2 3 4ข้อ1 2 3ข้อ1ไปแล้วเหลือ2 3 4 3ข้อนะคะ ทำตามวิธีการขั้นตอนที่ครูสอนเลยค่ะค่อยๆทำค่อยๆฝึกไปนะคะ ส่วนหน้าที่109นะคะให้นักเรียนหาผลหารได้เลยตอบคำถามได้เลยในหน้า 9 ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะ ซึ่งเป็นการหารทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งด้วย 10 ร้อยพันนะคะ ในข้อนี้ สำหรับวันนี้นะคะครูสั่งแบบฝึกหัดแค่ 2 หน้านี้ก่อนนะคะ ค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ครูจะไปค่อยๆไปทีละเรื่องไม่ไปเร็วนะคะ ถ้าคลิปเก่าๆเดิมๆนักเรียนที่ ยังไม่เข้าใจและไม่สามารถเปิดดูใหม่ได้นะคะ คลิปหมดอายุนะคะ นักเรียนติดต่อในไลน์ส่วนตัวครูนะคะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ